สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการจับกระแสพระเครื่องนะครับ รายการที่มีการอัปเดตข่าวสารข้อมูลเกี่ยวกับราคาพระเครื่องที่มีการเช่าหาในปัจจุบันนะครับ วันนี้จะมีพระอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ ไปติดตามกันครับ รายการแรกของนี้ครับ พระกิ่งมิ่งมงคลหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ปี 2563 2K มีการเช่าหาเปลี่ยนมาอยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับ พระผง8รอบหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับ เสมาชนะมารหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ปี 2563 เนื้อทองแดงหน้ากากเงิน มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญเสมาชนะมารหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ปี 2563 เนื้ออัปปาก้าลงยาลายธงชาติ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ พระแก้วมรกตหลวงปู่แสงวัดโพชัย ปี 2562 เนื้ออัปปาก้าลงยา มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับ เหรียญชินบัญชรหลวงปู่แสงวัดโพชัย ปี 2562 เนื้อทองทิพย์ลงยาลายธงชาติ มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักร้อยครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วรุ่น 9 ปี 2520 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ เหรียญหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ปี 2521 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ รายการต่อไปครับ พระธราวดีหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว พิมพ์หูขีด ปี 2518 เนื้อทองแดง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันกลางครับ รายการสุดท้ายของวันนี้ครับ สมเด็จคะแนนจิ๋วหลวงพ่อสาครวัดหนองกับ ปี 2530 เนื้อผง มีการเช่าหาเปลี่ยนมืออยู่ที่หลักพันต้นครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ 10 อันดับพระเครื่องนะครับที่ทางทีมงานพระเครื่อง3มิติของเรานะครับทำการรวบรวมข้อมูลแล้วก็เอามารีเสิร์ชนะครับนะไม่รู้ว่าจะตรงใจเพื่อนๆบ้างหรือเปล่าครับเหมือนเดิมถ้าเพื่อนๆอยากรู้พระอะไรหลวงพ่ออะไร มีการเช่าหาในปัจจุบันราคาเท่าไหร่คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพจและ YouTube นะครับพระเครื่อง3มิติของเราด้วยอยากให้ถึง 200,000 ซับไวๆนะครับ วันนี้ผมแอดมินแบงค์นะครับต้องจากลาเพื่อนๆไปก่อนครับสวัสดีครับ